สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องเหนือกาลเวลา EP55 ตอนที่ 77 ถึง 77 เริ่มกันเลยครับ บทที่ 77 วานบรรพกาลทะเลต้องห้าม แสงจันทร์สาดส่องผืนทะเล ส่องเรือเวทที่เกราะคุ้มกันแตกสลาย และสาดบนตัวสุยชิง เขาได้ยินเสียงเคารพนับถือของศิษย์ยอดเขาลำดับ7ด้านนอก สีหน้าไม่ค่อยแน่ใจ การทะลวงขั้นครั้งนี้ แม้จะเป็นไปตามที่คาดเดาเอาไว้อยู่แล้ว แต่กระบวนการที่สุ่มเสี่ยงเช่นนั้น ก็ทำให้เขาพรั่นพรึงอย่างมาก โดยเฉพาะตอนที่คิดจะทะลวงขั้นเคล็ดคีรีสมุทร ความรู้สึกที่ทั้งร่างแทบจะปริแตกนั้นทำให้สุยชิงอดสูดปากไม่ได้ หากไม่ใช่เพราะการฟื้นฟูของผลึกวารีสีม่วง เกรงว่าเงาป่ายังไม่ทันได้ปรากฏ ร่างเขาก็คงได้แตกเป็นสิ่งเสี่ยงจนตายไปเสียก่อน ทว่าการยกระดับที่แลกมาจากความสุ่มเสี่ยงนี้ก็น่าตกตะลึงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเงาป่าบนหัวตอนนี้ที่ค่อยๆสลายหายไป พลังหน้าหวาดกลัวที่หลั่งทะลักออกมาจากตัวมันทำให้ดวงตาสุยชิงเผยแววขาดหวังเฝ้ารอขึ้นมา ผ่านไปครู่หนึ่งสุยชิงเดินออกจากห้องเรือ เขาที่ผมดำขลับอยู่ในชุดนักพรตสีเทา ร่างตรงดุจต้นสนภายใต้แสงจันทร์ ความงดงามเย็นชาบนใบหน้าราวกับแกะสลักออกมา เหมือนมีท่วงทำนองเทพหลังการทะลวงขั้นของเคล็ดคีรีสมุทรอยู่รางๆ ขอบคุณทุกท่านสุยชิงยืนอยู่บนเรือ ประสานมือคารวะยังศิษย์ที่อวยพรอยู่รอบๆอย่างเรียบนิ่ง ศิษย์รอบๆเรือเวทก็ตามคารวะกลับทันที เหมือนมองคลื่นพลังบำเพ็ญของสุยชิงที่ยังไม่สลายไปออก จึงคาดเดาว่าการทะลวงขั้นครั้งนี้ยังไม่ใช่บทสรุปของการฝึกบำเพ็ญในค่ำคืนนี้ ดังนั้นหลังจากคารวะตอบแล้ว ในใจก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นอีกครั้ง ทุกคนกลับไปยังเรือของตนอย่างรู้ความไม่เข้าไปรบกวนอีก ถ้าเปลี่ยนเป็นตอนที่สุยชิงเพิ่งมาอย่างเจ็ดเนตรโลหิตเมื่อหลายเดือนก่อนหน้า ภาพนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่วันนี้กลับปรากฏขึ้นแล้ว
สุยชิงถอนสายตากลับเข้าไปในเรือ หลังจากนั่งขัดสมาธิ ก็มองไปในค่ายกลรวม วิญญาณที่มีเศษหินวิญญาณแตกเป็นรอยกระจายอยู่ จากนั้นก็มองไปยังตัวเรือที่ปริแตก ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย เขารู้ว่าเป็นเพราะคลื่นพลังมากเกินไประเบิดออกมาในพริบตานั้นทำให้เกราะคุ้มกันแตกสลาย หินวิญญาณในฐานะที่เป็นศูนย์กลางจึงแตกร้าว ไม่รู้ว่าเคล็ดคีรีสมุทรทะลวงขั้นครั้งต่อไปจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่ สุยชิงพึ่มพำในใจยังคงพรั่นพรึงอยู่ ยิ่งปวดใจมากขึ้นถึงอย่างไรการซ่อมแซมเรือเวทก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ทว่าเมื่อคิดถึงสิ่งที่ได้จากเด็กหนุ่มเผ่าเงือกสุยชิงก็เบาใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาไปคิดเล็กคิดน้อยเรื่องพวกนั้น สุยชิงสงบความพรั่นพรึงในใจจากการทะลวงขั้นของเคล็ดคีรีสมุทรลง เขายังสัมผัสได้ว่าคัมภีร์แปลสมุทรของตนเองก็กำลังตีเกลียวคลืนคันอยู่ในร่างกายเหมือนจะทะลวงขั้นเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงสูดลมหายใจลึก จัดการเปลี่ยนหินวิญญาณที่ใช้การไม่ได้แล้วในค่ายกลรวมวิญญาณเสียใหม่ พริบตาต่อมาเกราะคุ้มกันบนเรือเวทก็ทำงานอีกครั้ง สุยชิงมองแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาในห้องเรือที่พังยับ เมื่อครุคิด ก็วางหินวิญญาณก้อนหนึ่งเข้าไปอีกครั้ง ระหว่างที่ทำปางมือเรือเวทก็ส่งเสียงคลื่นคันเกราะคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นออกมาในขณะที่มีหินวิญญาณสองก้อนอยู่ใจกลางก็แข็งแกร่งทนทานกว่าเดิมกระทั่งว่าแสงจันทร์ก็ยังถูกบังไปกว่าครึ่ง เมื่อทำเรื่องเหล่านี้เสร็จสุยชิงก็นั่งลงขัดสมาธิหลับตาทั้งสองลงสัมผัสกับพลังที่ปล่อยออกมาจากในร่างกายเวลานี้ที่ยิ่งใหญ่กว่าก่อนหน้าหลายเท่า ต้องรู้ว่าพลังก่อนหน้านี้ของสุยชิงคือระดับที่ฝึกบำเพ็ญเคล็ดคีรีสมุทรระดับบริบูรณ์ไปแล้ว การทะลวงขั้นตอนนี้ทำลายพันธนาการลงทำให้พลังกายเนื้อของเขา
ไปอยู่ในระดับที่สูงยิ่งขึ้น ความแข็งแกร่งของพลังนี้ทำให้สุยชิ่งเกิดความรู้สึกมั่นใจอย่างยิ่งว่าตนเองไม่จำเป็นต้องใช้วิชาเวทคัมภีร์แปลสมุทร เพียงแค่เคล็ดคีรีสมุทรสุดกำลังหมัดเดียวต่อให้เป็นบรรพชนสำนักวัชระก็ยังตกตะลึง ถึงอย่างไรเขาเป็นคนแรกนับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันที่ฝึกบำเพ็ญเคล็ดคีรีสมุทรมาได้ถึงระดับนี้ เงาขุยของเขาก่อนหน้าถือเป็นระดับสูงสุดแล้วทว่าปัจจุบันเงาขุยแปลสภาพกลายเป็นป่าอย่างไม่เคยมีมาก่อน บนตัวมันไม่ได้แฝงแค่กลิ่นอายคีรีสมุทรเท่านั้นแต่ยังมีเปลวไฟที่ร้อนแรงอยู่ด้วย ความบ้าคลั่งที่แผดเผาอาณาประชาราษฎรทำให้สรรพสิ่งเหือดแห้งยังคงค้างค้างอยู่ในความรู้สึกของสุยชิ่ง และนี่ก็เป็นเพียงขั้น8เท่านั้นเงาป่าเป็นแค่ร่างที่เพิ่งถือกำเนิดยังไม่ถึงขั้นเติบโตสมบูรณ์ สุยชิงนึกภาพไม่ออกเลยว่าหลังจากขั้น9แล้วจะมีหน้าตาเช่นไรและตอนถึงขั้น10ระดับบริบูรณ์เงาป่าจะยังเปลี่ยนแปลงได้อีกหรือไม่ ไม่มีใครสามารถมาชี้แนะเขาเรื่องวิถีของเคล็ดคีรีสมุทรได้แล้วกระทั่งคนที่คิดวิชานี้ขึ้นมาก็ยังทำไม่ได้เช่นกัน สุยชิงนิ่งงันผ่านไปครู่หนึ่งในดวงตาจึงเกิดประกายเริ่มกระตุ้นคัมภีร์แปลสมุทร เวลาผ่านไปเชื่องช้าหนึ่งชั่วยามต่อมาท่าเรือที่79กลางดึกก็เกิดสายลมพัดขึ้น สายลมนี้พัดผ่านผืนทะเลมารวมตัวที่เรือเวทของสุยชิ่งก่อตัวเป็นกระแสวนดูดเข้าคลายออกราวกับจะกลายเป็นหลุมดำ พลังวิญญาณจากทั่วสารทิศก็ตีเกลียวพัดเข้ามาท่ามกลางเสียงอื้ออึง ผิวทะเลกระเพื่อมเรือทั้งหมดล้วนโคลงเคลง ศิษย์ยอดเขาลำดับ7ในเรือก็ต่างจับจ้องมายังสถานที่นี้ราวกับว่ากำลังเป็นพยานให้แก่การเติบโตสุยชิ่ง พลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่พุ่งเข้าไปในเรือเวทสุยชิ่งจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้าไปใน
ร่างกายเขาทะเลวิญญาณที่คัมภีร์แปลสมุทรก่อตัวขึ้นในร่างกายเขาก็ระเบิดอาณาเขตขึ้นมาอีก การยกระดับทุกขั้นของคัมภีร์แปลสมุทรดูเหมือนอาณาเขตจะกว้างขึ้นแค่10จั้งแต่การยกระดับนี้อันที่จริงเป็นการยกระดับรอบด้านไม่ว่าจะเป็นระดับความกว้างหรือความลึกมองแนวราบแล้วก็เหมือนความแตกต่างของวงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่ รวมถึงความลึกก็ด้วยเช่นกันเวลานี้ในขณะที่สีชิงแต่เดิมก็มีรากฐานมากพอจะทะลวงขั้นร่างกายของเขาก็คลืนคลันขึ้นฉับพลันตามการพุ่งเข้ามาของพลังวิญญาณที่แฝงกลิ่นอายทะเลต้องห้ามจากภายนอก เสียงเปรี้ยดังก้องขึ้นในหัวพลังวิญญาณในร่างกายสุยชิงก็โถมซัดสาดขึ้นมากระทันหันจนกระทั่งทะลวงขีดจำกัดสุดท้ายไปจนถึงระดับ80จั้งและพริบตาที่มาถึงนี้ร่างกายเขาก็สั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่งพลังวิญญาณโถมอาณาเขตแต่ละจั้งจนเต็มไม่จบเพียงเท่านั้นยังคงขยายต่ออีก82จั้ง83จั้ง84จั้ง จนตอนที่ถึง87จั้งพลังวิญญาณในร่างกายสุยชิงก็สื่อออกมาว่าอิ่มแล้ว เมื่อสุยชิงลืมตาขึ้นแสงม่วงก็เจิดจ้าความรู้สึกของการก้าวผ่านความสามัญเผยออกมาอย่างชัดเจนจากบนตัวเขา วานบรรพกาลสุยชิงสูดลมหายใจลึกระหว่างที่พึมพำเสียงต่ำมือขวาก็ยกขึ้นโบก ทันใดนั้นก็มีเสียงมังกรคำรามออกมาจากในร่างกายเขาศีรษะที่คล้ายวานคล้ายมังกรขนาดยักษ์ก็มุดออกมาจากในหน้าอกสุยชิง ร่างกายดำสนิทในช่วงที่เข้าใจยากจนถึงขีดสุดนั้นก็ยังมีกลิ่นอายที่ทำให้คนตกตะลึงพรึงเพริดแผ่ซ่านออกมาจากตัวมันด้วยเวลานี้วานทะเลตัวนี้ก็พุ่งออกมาตามเสียงคำรามจากในร่างกายสุยชิงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแหวกเกราะคุ้มกันพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าขณะที่แหงนหน้าเปล่งเสียงคำรามก็เผยร่างกายทั้งหมดออกมา
ร่างกายที่ใหญ่โตขนาด80จั้งแผ่พลังที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณ หนวดระยางที่กำลังโบยบินทุกเส้นล้วนมีแสงเรืองรองสีน้ำเงินเปล่งออกมา ผืนทะเลส่งเสียงคลื่นคันการปรากฏตัวของมันราวกับถูกดึงดูดจนก่อเกิดคลื่นขนาดยักษ์ และวานบรรพกาลตัวนี้ต่อให้เพียงแค่ตบลงมาเบาๆก็เพียงพอที่จะสั่นสะเทือนพระสุธาถึงยอดเขาได้แล้ว ศิษย์ในเรือเวทรอบด้านต่างพากันตกตะลึง วานบรรพกาลทะเลต้องห้าม นี่คือวิชาที่มีไว้เฉพาะคัมภีร์แปลสมุทรขั้น 8 แต่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถก่อตัววานบรรพกาลได้ในขั้นที่ 8 สิ่งนี้จำเป็นต้องใช้การควบคุมระดับสูงสุดอีกด้วย พลังในร่างกายที่สี่ชิงแผ่ออกมาเมื่อครู่ก็ทำให้คนตกตะลึงมากแล้ว วิชาเวทเวลานี้กลับยังไปถึงขั้น 8 อีก พลังต่อสู้มากถึงเพียงนี้เชียว ทุกคนพากันสูดปาก มีเพียงสีชิงที่เวลานี้นั่งขัดสมาธิอยู่ในเรือเวท เงยหน้าขึ้นมองวานบรรพกาลที่โบยบินบนท้องฟ้า ดวงตาเผยประกายแรงกล้า ที่เขารออยู่ก็คือวันนี้ ในบันทึกคัมภีร์แปลสมุทรเมื่อฝึกไปถึงขั้น 8 โดยทะเลวิญญาณ 80 จั้งจะสามารถสร้างภาพมายาวานบรรพกาลทะเลต้องห้ามออกมาได้หนึ่งตัว วานบรรพกาลตัวนี้ก่อตัวขึ้นจากวิชาเวทจะคงอยู่ไปตลอด มันจะแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรคอยติดตามเรือและเดินทางไปพร้อมกับศิษย์ยอดเขาลำดับที่ 7 สิ่งนี้ทำให้ศิษย์ยอดเขาลำดับที่ 7 ได้รับพลังช่วยเหลือมากยิ่งตอนออกทะเล เพียงแต่หากคิดจะสร้างวานบรรพกาลทะเลต้องห้ามสักตัว ผู้บำเพ็ญจำเป็นต้องมีการควบคุมที่สุดยอด ดังนั้นใช่ว่าศิษย์ขั้น 8 ทุกคนจะทำได้ ในที่สุดก็มาถึงขั้นนี้สักที สุยชิงพึมพำกระตุ้นในใจ ฉับพลันวานบรรพกาล
คำรามต่ำอยู่บนฟากฟ้า ก็ไหวตัววูบพุ่งลงไปในทะเล ส่งเสียงตูมดังสนั่น โถมเคลื่อนน้ำทะเลขึ้นมามหาศาล และร่างของมันก็หลอมรวมไปกับทะเล หายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงสุยชิงที่สามารถเรียกรวมร่างของมันจากในน้ำทะเลได้ด้วยการนึกคิด และตัวตนของวานบรรพกาลทะเลต้องห้ามในความเป็นจริงสำหรับศิษย์ยอดเขาลำดับ7แล้วก็เหมือนกับสันปันน้ำแห่งหนึ่ง ข้าในตอนนี้หากเจอกับบรรพชนสำนักวัชระในท้องทะเลข้าคงจะสังหารเขาได้แล้ว สุยฉิงดวงตาเปล่งประกายเย็นเยียบ ถ้าหากไม่ใช่ในทะเลแล้วข้าโถมใส่สุดกำลังโดยไม่สนอะไรก็น่าจะทำให้บรรพชนสำนักวัชระเจ็บหนักได้ เช่นนั้นตอนนี้ข้าต้องออกทะเลเสียก่อนด้านหนึ่งเพื่อรับคมฝึกบำเพ็ญอีกด้านหนึ่งคือสรรหาทรัพยากร หลังจากกลับมาต้องคิดหาวิธีรีบสังหารบรรพชนสำนักวัชระให้เร็วที่สุด พอฟ้าสางจะรีบไปยกระดับเรือเวททันทีถ้าหากทันก็เดินทางวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ทันก็ตอนเช้าวันมะรืนเริ่มออกทะเล สุยชิงสูดลมหายใจลึก เขารู้สึกได้ว่าตัวเองก็ควบคุมเงาได้คล่องขึ้นเรื่อยๆด้วยการทะลวงขั้นคู่ของพลังบำเพ็ญและกายเมีย สิ่งนี้ทำให้เขามั่นใจขึ้นมาก ขณะเดียวกันจากการปรากฏตัวของวานบรรพกาลทะเลต้องห้ามคัมภีร์แปรสมุทรขั้น 8 ของสุยชิงเสียงคำรามของมันก็ดังก้องไปทั้งท่าเรือจนทำให้ศิษย์ในท่าเรือมากมายได้ยินเสียงคำรามของวานบรรพกาลตัวนี้
เสียงนี้พิเศษมาก บางทีคนภายนอกอาจฟังไม่ออก แต่สำหรับศิษย์ยอดเขาลำดับ7แล้ว พวกเขาคุ้นเคยดี มีคนไปถึงขั้น8อีกแล้ว แถมยังเป็นขั้น8ที่ก่อร่างวานพันพการออกมาได้อีกด้วย พลังเช่นนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย น่าสนใจ ในกรมคุ้มกันสมุทรท่าเรือที่32เรือรบลำยักษ์จากหน่วยหนึ่งกำลังแล่น
ออกจากท่าเรือช้าๆ เรือรบของกรมคุ้มกันสมุทรแตกต่างจากเรือเวทของศิษย์คนอื่นที่สำนักสร้างขึ้นโดยเฉพาะ บนเรือรบตอนนี้มีชายหนุ่มชุดนักพรตสีเทาคนหนึ่งยืนอยู่ ชายหนุ่มคนนี้แผ่คลื่นพลังแข็งแกร่งออกมาทั้งร่าง ใต้ผมสีฟ้าทั้งศีรษะเป็นดวงตาสีทอง เขาเพ่งมองออกไปไกลๆ พึมพำขึ้นเสียงต่ำ ศิษย์พี่ติงต้องการให้พวกเราออกไปสืบหน่อยหรือไม่ ด้านหลังเขายังมีศิษย์จากกรมคุ้มกันสมุทรอีก 7-8 คน คนหนึ่งเอ่ยเสียงต่ำขึ้นมาเวลานี้ โจชิงเผิงก็อยู่ในนั้นด้วย ด้านหลังสุด สีหน้าระมัดระวัง ในที่สุดเขาทำได้แบบที่พูดไว้ในงานเลี้ยงวันนั้นอย่างเห็นได้ชัด ถูกแนะนำให้กับอัจฉริยะฟ้าประธานของกรมคุ้มกันสมุทร และชายหนุ่มผมสีน้ำเงินคนนั้น ก็คือศิษย์ติงเซียวหายที่ศิษย์หลักบางคน ก็ยังต้องให้เกียรติมองเป็นสหายเตา ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นอันดับหนึ่งระดับรวมปราณแห่งยอดเขาลำดับ7คนนั้น รอกลับมาก่อนแล้วกัน ติงเสียวหายเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ถอนสายตากลับมา ขณะเดียวกัน ในกรมปราบพิพาทนายกองหกกำลังนอนอยู่บนเก้าอี้อย่างสบายใจ ในมือเขาถือผลไม้ห้าเหลี่ยมที่หาได้ยากอยู่ผลหนึ่งกำลังกัดกินเสี้ยวหนึ่งอย่างเพลิดเพลิน และเหมือนสัมผัสถึงอะไรได้บางอย่าง เขาเงยหน้าขึ้นมองไปทางท่าเรือที่ 79 ใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมา นี่เป็นเพราะอารมณ์ดี ดังนั้นเลยทะลวงขั้นหรือ ง่ายดายเสียเหลือเกิน เจ้าเด็กนี่ข้าชอบนะ แต่ว่ายังอ่อนแออยู่ สมาชิกกองข้าเหตุใดจึงอ่อนแอได้ถึงเพียงนี้ หรือควรจะหาคู่มือมาให้เขาสังหารอีกหน่อยน่าจะดี สมแล้วที่จางซานยกให้นายกองหกเป็นพวกโรคจิตกับปาก ระหว่างที่พึมพำนี้ก็วางผลไม้ลง คบคิดปัญหานี้อย่างจริงจัง และวานบรรพกาลของสีชิงคืนนี้ ก็ดึงดูดความสนใจของคนในยอดเขาลำดับ7ไม่น้อยทำให้คนบางส่วนเกิดอารมณ์ซับซ้อนขึ้นมา มีทั้งคาดหวัง มีทั้งอิจฉา มีทั้งริษยา ทว่าก็ยังมีคนที่โกรธแค้นเคืองขุ่นถึงขีดสุด แต่หาที่ระบายไม่ได้ นั่นคือผู้บำเพ็ญเผ่าเงือก ตอนนี้ในซอยที่เด็กหนุ่มเผ่าเงือกตายไป ค่ำคืนที่มืดดำมีเงาหลายร่างปรากฏขึ้น ด้านหน้าสุดมีคนหนึ่งสูง คนหนึ่งเตี้ย เป็นพี่สาวของเด็กหนุ่มเผ่าเงือกคนนั้นนั่นเอง และเป็นหญิงชู้ขององค์ชายสามอีกด้วย พี่สาวหนึ่งในนี้ดูสงบ แต่น้องสาวที่อยู่ข้างๆ กลับร่างกายสั่นเทิม หายใจหอบถี่ในซอยนี้ ต่อมน้ำลายบนหน้าล้วนตั้งขึ้น ในดวงตาเผยจิตสังหารโถมฟ้าออกมา ข้างๆยังมีชายชราเผ่าเงือกอีกคนหนึ่ง เขายืนอย่างขมขื่น เอ่ยขึ้นเสียงต่ำ กลิ่นอายของฝ่าบาทหายไปจากจุดนี้ เห็นได้ชัดว่าถูกจัดการไปแล้วที่นี่ มองไม่เห็นร่องรอยใดเลย แต่ด้วยพลังและฐานะของฝ่าบาทน่าจะยังไม่ตาย เพียงแค่หายตัวไปเท่านั้น ไม่รู้ว่าตราชีวิตในเผ่า ตราชีวิตของฝ่าบาทแตกยับไปแล้ว ไม่รอให้ชายชราพูดจบ น้องสาวในกลุ่มหญิงสาวเผ่าเงือกสองคนนั้นก็กัดฟันเอ่ยขึ้น ชายชราอ้ำอึ้ง สีหน้าค่อยๆซีดเผือด ในฐานะที่เป็นผู้คุ้มครองเต่า เขารู้ว่าจุดจบของตนเองคืออะไร แต่เรื่องนี้ก็เป็นความต้องการของฝ่าบาทที่ไม่อนุญาตให้เขาติดตามไปเอง และเขาก็เข้าใจว่าน่าจะมาจากเรื่องความชอบส่วนตัวของฝ่าบาท แต่อย่างไรเขาก็คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เป็นระดับสูงของเจ็ดเนตรโลหิตลงมือหรือไม่ ชายชราสงสัย หากระดับสูงของเจ็ดเนตรโลหิตคิดจะสังหารคนจำเป็นต้องปิดบังด้วยหรือ สืบหาต่อไปโดยเฉพาะกล่องปรารถนาในถุงเก็บของของฝ่าบาท ของสิ้นนี้สำคัญมากจะตกไปอยู่ในมือผู้อื่นไม่ได้ หญิงสาวเงือกคนพี่เอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา สูดลมหายใจลึก
ท่านพี่ ฝ่าบาทดับสูญไปแล้ว พวกเราต้องล้างแค้นให้ฝ่าบาท แต่ท่านยังสนใจแต่กล่องปรารถนา น้องสาวที่อยู่ข้างๆ มองอย่างโกรธเคือง เจ้าควรจะรู้ถึงความสำคัญของกล่องปรารถนา นั่นเป็นของขวัญที่มาจากยุคสมัยหนึ่ง ข้ารู้แต่ว่าฝ่าบาทดับสูญไปแล้ว พวกเราต้องหาตัวฆาตกร พี่น้องสองคนประสานสายตากัน ผ่านไปเนิ่นนาน คนพี่ก็เอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เจ้าล้างแขนข้ารับกล่องไป เรื่องแค่นี้ทำได้อยู่แล้ว ฝ่าบาทมีฐานะเป็นเชื้อพระวงศ์ บนตัวมีจุดดึงดูดทางสายเลือดอยู่ พอเข้าใกล้ผู้ที่สังหารเขา พวกเราก็จะสัมผัสได้ ตอนนี้ไปตามสืบคนที่มีความบาดหมางกับฝ่าบาทในช่วงนี้มาให้หมด รวมไปถึงครอบครัวของคนที่เขาทรมานสังหารด้วย พวกเราเองก็ต้องออกค้นหาเช่นกัน ตรวจสอบให้ละเอียด ข้าอยากจะรู้นักว่าใครกันที่อาจหาญเช่นนี้ กล้ามาสังหารคุณชายของเผ่าเรา หลังจากพบแล้วข้าจะจับเขาทรมานเสีย เอาให้ไม่อาจอ้อนวอนขอความตาย เจ็บปวดจนกรีดร้อง ดวงวิญญาณต้องหนีเข้าสิงในปลาในกุ้ง ข้าจะกัดพวกเขาทีละคำคำแล้วกลืนลงท้องไปเสีย น้องสาวที่อยู่ข้างๆ ขับเคี้ยวเคี้ยวฟัน ดวงตาเผยความบ้าคลั่งออกมา สันปันน้ำคือแนวสันเขาหรือสันเนิน ซึ่งเป็นแนวเขตแบ่งระหว่างลุ่มน้ำ
จบ EP 55 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทยได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ